สวัสดีครับคุณผู้ชม ผลการออกรางวัลหวยฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจ งวดวันที่ 17 พฤษภาคม 2566 รางวัลเลข 2 ตัวล่างเลขที่ออก 27 27 รางวัลเลข 2 ตัวบนเลขที่ออก 59 59 รางวัลเลข 3 ตัวบนเลขที่ออก 659 659 ขอทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ กับหวยฮานอยงวดนี้ได้รับเงินกันทุกคน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ครับ ในโอกาสต่อไปสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ